ทางด้านนวลจันทร์
เฝ้าแต่รอพี่กล้ากลับมา ไม่รู้ว่าป่านนี้ จะเป็นยังไงบ้าง ใจคอนวลก็ไม่ค่อยดีเลย เฝ้าแต่ภาวนา ให้คุณพระรักษาปกปักรักษาพี่กล้า ให้กลับมาอย่างปลอดภัย สาธุ คุ้มครองพี่กล้าด้วยนะเจ้าค่ะ
เป็นเวลาเดียวกับที่พระกาสงคราม ต้องรีบกลับมาหานวลจันทร์ผู้เป็นเมีย
นวล โธ่
พี่กล้า
อาบน้ำตาน้องหน้าครับต้องถูก ใส่ร้ายว่ายักยอกเงินหลวง
นวล
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่ถึงร้องไห้พี่กล้า
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว พี่นำเงิน500,000 บาทมุ่งหน้าเข้าสู่ศักดิ์เชียงแสนแต่ระหว่างทางพี่ถูกโจรปล้น เงินหายไป บัดนี้ คนในวังหลวงคิดว่าพี่นั้นยักยอกเงินหลวง พี่ไม่ได้ทำนวลก็รู้
พี่กล้า
พี่จึงให้คนมา
ระวังตัวพระเจ้าเสด็จพ่อ
ที่เรือนประธานของเรา
ไอ้เข่งมันอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรนะพี่ ทำใจให้สบาย
ให้มันเอาเงินมาซ่อนมันมาก่อน
ฉันรู้ว่าพี่เป็นคนดี
นวล บัดนี้จัดเตรียมการต้อนรับพระองค์ท่านสันติชัยราชา พระองค์ท่านเสด็จมาณตำหนักของเรา
ได้จ้ะ
ข้าต้องขอประทานโทษด้วย ที่มาโดยไม่มีใบบอก พระกล้าสงครามคงบอกเจ้าไว้แล้วใช่ไหมว่า ภายในแผ่นดินเกิดอะไรขึ้น
ทราบแล้วเพคะ เชิญพระองค์ เสด็จเข้าสู่ในบ้านก่อนนะเพคะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะฝ่าบาท มึงดูที่มายังไอ้เข่งมายัง อยู่ไหนเจ้าตังก็ไม่เอามาซ่อนที่นี่ไอ้เวรใช่เข่งมานี่ไปแวะอยู่ไหนได้เรื่อง
พระกล้า
หน้าด้วยนะ
ไหมเนี่ย
สงคราม
คะ
คุณงามความดีที่เจ้าได้สร้างไว้ จึงทำให้ข้า ไม่ปักใจเชื่อว่าเจ้าเป็นคนผิด อย่าว่าข้าไม่ดีเลย ในเมื่อสรศักดิ์เขาปักใจเชื่อว่าเจ้าเป็นคนทำขอค้นบ้านเจ้าก็แล้วกัน
ได้เลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
สรศักดิ์
บัด
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
อยากค้นนักไม่ใช่เหรอ
อยากค้นพระเจ้าค่ะแต่ว่าแต่อยู่แต่ว่า
มองใคร
กำลังมองดูให้ทั่วๆว่ามันน่าจะซ่อนอยู่ตรงไหนได้บ้างพระเจ้าค่ะ
เงิน500,000เขาไม่จำเป็นต้องไปซ่อนนอกบ้านก็ได้ ถ้าอยากจะค้นก็มาค้นในบ้านนี่
คือ
เสด็จพ่อ
เข่งอยู่นี่
ไม่ได้ เอาตะพื้น
อาจจะปืด
ไม่ได้ตรงนั้นไม่ โถ่ไอ้เวร โฉงฉางเหลือเกิน มึงไม่ได้ไม่ต้องนั้นไม่ได้ ไม่ต้องเงิน ไม่ต้องเงินไม่ต้องเงิน
เดี๋ยว
ไอ้เวรเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยว
พระเจ้าข้าฝ่าบาท
เล่นขนาดนี้กูยังเป็นเจ้าอยู่ไหมเนี่ย
เป็นฝ่าบาทยังเป็นที่เคารพนับถืออยู่พระเจ้าข้า
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันคิดว่าหลวงสรศักดิ์เนี่ยท่าทางลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
หิวข้าวพระเจ้าค่ะวิ่งทุกฉากเลยไม่ได้กินอะไรเลยเหนื่อย
คนของท่านพร้อมค้นกันแล้วหรือยัง
พร้อมพระเจ้าค่ะเฮ้ย คนบ้านเฮ้ยคน ริมโน้นริมโน้นคนดู เน้นทางนู้นหน่อยเน้นทางนู้นหน่อย เออ เน้นเน้นหน่อยเฮ้ยเน้นเน้นหน่อย เจอหรือยังฝ่าบาท พบของกลางจำนวน500,000แล้วพระเจ้าข้า
ฝ่าบาทเก้ากระหม่อมไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะเก้ากระหม่อมไม่ได้ทำ
พระ องค์
มึงทำมึงทำมึงทำไม่
กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ หยุดพูด
พี่กล้า
หยุด
ปัดโถ่เว้ย
พอได้แล้ว
เฮ้ย
พี่กล้า
โอ๊ย
เสด็จพ่อ
มันหนัก
พระองค์ท่านเก้ากระหม่อมไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
พี่กล้า ได้โปรดเถอะไหมคะ
เลวสุดขั้วทำตัวหมดค่า สามจริง ไอ้กล้าสงคราม
เก้ากระหม่อม
เรียนพระไทยก่อน
ได้โปรดเถอะ
ไม่ได้ทำพระ
พระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่าน
เจ้าค่ะ
หน้าใส ใจสาม
พี่ไม่ได้ทำ
สุดแสนชอกช้ำจริงฉัน
ได้โปรดเถอะ
กูจะไม่ตัดห่วง ไอ้ตัวปัญหางจะไม่ตัดห่วง ไอ้ตัวปัญหาง แต่มึงต้องรับยศถา นักโทษสรศักดิ์ จับไป ยศมีไว้ต้องปลด
พระเจ้าค่ะ
เพราะมึงชั่วโชดเนื้อราวชาน
เก้ากระหม่อมไม่ได้ทำ
พระองค์
โทษตายเว้นไว้ คงวายวอดจำคุกมึงตลอดชีวัน
พระองค์ท่าน
เฮ้ยปลดยศมัน
พระองค์ค่ะได้โปรด
กูให้เวลามึง5 นาที ล่ำลาเมียมึง เสร็จแล้ว จับตัวมันไป
พระองค์
ได้โปรดเถอะพระองค์
จวมคนสั่งคัง ไม่ฟัง คำแก้ไข คงต้อง ตัดใจ นวลจันทร์ พี่ขอคำมันสัญญา เมียจง เอ่ยมาคำมัน ถ้าลูกเติบใหญ่ อย่าให้ใครย่ำยี อย่าบอกว่าพี่เป็นพ่อ พอพี่ขี้คุก เพื่อลูกพี่ขอจึงเอ่ยหัวข้อ เมียนั้น กลัวลูกมีปม จมปัก จึงบอกเมียรักขอร้อง แม่หน้ามน อย่ามนมองจงฟัง ขอสองสั้นๆถ้าแม่ ผิวเนียน จะเปลี่ยนคู่นอน ให้ลูกบวชก่อน แล้วกัน
เฮ้ยอย่าเสียเวลานะ
อาบน้ำตานองหน้าพระ
นวลพี่
หมด
กล้า
ลาก่อนนะนวล
เวลาของมึงแล้วเฮ้ยไป
สงคราม ต้องถูกจำ
นวลพี่ลาก่อนนวลนวล
ไป ไป
เฮ้ย ตัดใจไม่ลงครับพี่น้อง
นวล
อุ้ยแรงเยอะ
ต้องจากลูกจากเมีย
นวล นวล
เฮ้ยอย่ากอดกันเยอะไป
พี่ลาก่อนนวล
ไปอย่ากอดเยอะเฮ้ย
โอ้ย นวล
ไม่ยอมตัดใจครับ
นวล ดูแลลูกให้ดี
เฮ้ย
ดูแลลูกให้ดี
ยังตัดไม่
ไปแล้ว
ดูแลลูกให้ดี
ขาด
ไปเฮ้ย
นวล นวล
ไป
นวล นวล
อนิจจาน่าสงสารนวลจันทร์
พี่กล้า พี่กล้า
สามีถูกใส่ร้าย ตอนนี้เธอต้องพรากจากกับเขา อีกนานเพียงใดครับ
แม่